ทักทายวันหยุดนะคะ ฝนฟ้าเหมือนจะไม่เป็นใจอีกแล้วนะคะวันนี้ งานสวนของเรา งานสวน บางคนก็ได้ทำงาน บางคนก็ไม่ได้ทำงาน แต่ได้มาแล้วก็ต้องสู้ๆนะคะทุกคน ส่วนงานของเราทำงานโรงงาน วันนี้เป็นวันหยุดราชการนะคะ ปฏิทินหยุดสีแดงเราหยุด เป็นวันหยุดราชการเราก็จะหยุด ฝนตกทุกวันเลยค่ะที่ไต้หวัน แดดกำลังออก ตอนนี้หกโมงเช้า คิดถึงบ้านแล้ว เสียงนี้ทำให้คิดถึงบ้าน มันอยู่เหมือนตอนที่เขาไปโคกกันนะคะ <laughs> เบิ่งฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ฝนสิตกแล้ว ครึมๆแล้ว ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานหน่อย วันนี้ตื่นแต่ตีห้า เดินรอบ ทุ่งนาไปแล้วหนึ่งรอบ โอเคนะคะ บ๊ายบายนะคะ